โซนนี้เป็นโซนที่ที่ห่วงไหมเออก็ห่วงอยู่นะ เวลาใครมาบ้งมาบ้านก็ไม่ค่อยอยากให้ใครแบบว่า มามามาจับเท่าไหร่ กลัวกลัวมันจะหายนะครับ
สวัสดีครับผมข้าวกล้องนะครับผมมารับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนพี่คนหนึ่งที่เป็นเจ้าของช่องนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องของพี่เขานะครับผมก็มาดูว่าที่ห้องของเขาเนี่ยมีแบบของสะสมอะไรกันบ้างดีกว่าครับแบบห้องคุณผู้จัดการเนี่ยห้องคนทำหนังเนี่ยอยากรู้ว่าจะมีอะไรที่แบบเออน่าสนใจน่าเล่นบ้างครับผมไปดูดีกว่า ก็อยากรู้ว่าห้องของ พี่โอ๊ตเนี่ยนะครับมีของสะสมอะไรบ้างนะครับผม
อ๋อ จริงๆก็ไม่เยอะนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่าครับ โซนสะสม หลายคนน่าจะเคยเห็นและคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ อ่านะดูชั้นบนก่อน ก็เนี่ยอันนี้อันนี้คือ figure จริงๆไม่ได้สะสมหรอก ไอของส่วนที่สะสมอ่ะ ให้น้องคนหนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นภาพให้ เออ อันนี้ก็เพิ่งแบบว่าไม่เชิงสะสมหรอก เราได้มาได้มาจากคนอื่น อ่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขากล้องซื้อให้วันวันเกิด <laughs> เมื่อแปดตุลาที่ผ่านมานะครับ อ่า อันนี้เอตันให้ เอตันเซอร์ไพรส์ที่ข้างหน้านาดาวบางกอกเลย ตอนนั้นที่ไป cast งาน อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นพ่อเอตันให้ อ่า นั่นแหละ ส่วนนี้ก็เป็นอะไรก็แค่เป็นหนังสือวันพีซเล่ม เก้าสิบหก กับ เก้าสิบเจ็ด เล่มล่าสุดนะครับ แล้วอันนี้ อันนี้ก็สะสมอยู่ แต่เล่มที่เหลือมันหายไปไหนไม่รู้จำไม่ได้ มันเป็นอ่านิยาย Resident Evil นะครับ อันนี้ไม่ได้สะสม มีรุ่นน้องให้มาวาดให้นะครับ โอเค มาดูโซนสิ่งสำคัญเนี่ยก็ของสะสมของผมก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือการ์ตูน วันพีชนะครับ ตั้งแต่เล่มหนึ่งนะนี่มีหมดเลย ครบทุกเล่มเลย ตั้งแต่เล่มหนึ่ง ยันเล่มล่าสุดอะ โอ้โห ถ้าเล่มหนึ่งอะไปเลยเห็นไหม ก็เป็นของสะสมเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย นะ ยังไงอารมณ์อารมณ์ดูไม่น่าไม่ไม่ไม่น่าอ่านการ์ตูนเลยใช่ไหม <laughs> แล้วก็สะสมบางอย่าง อ่า หลายคนน่าจะเคยเห็นคลิปก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้เป็นวันพีซภาคแรก แต่ความพิเศษของมันนะครับ ก็คือ มันเป็นวันพีซ ทีมภาคเก่าที่เคยฉายทางทีวีคือช่อง ไอ ที วี นะครับ นี่ครับ มีตั้งแต่แผ่นที่หนึ่งยันแผ่นที่ยี่สิบหกคือจบภาคหนึ่งอะครับ อ่า นั่นแหละ นี่คือของ rare item หายากที่ผม กับพี่ชายผมสะสมกันมานะครับ
ผมเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันใช่ครับ อันนี้เป็นช่วงที่ผมอยู่ประถมอยู่เลย และถ้าถ้ามาชั้นล่างก็ถ้ามาชั้นอื่นก็จะเห็น ของสะสมของผมนะครับไม่เชิงสะสมนี่มันก็สะสมว่ะ
มันมันก็ของสะอยู่ในของสะสม
พวกอ่าแผ่นเพลงศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมชอบแบบ Big Ass อย่างเงี้ย Big Ass Retrospect วง Clash Paradox อะไรเงี้ยครับ Potato ชั้นล่างก็มีหมดเลย Body Slam อะไรอย่างงี้แล้วก็แผ่นหนังต่างๆนะครับ หรือ box box set ซิทคอมเรื่องเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครที่เขาหาหากันผมก็สะสมมานะครับ ก็เนี่ยไม่มีอะไรมากนะแต่ถามว่าโซนนี้เป็นโซนที่ที่ห่วงไหมเออก็ห่วงอยู่นะเวลาใครมาบ้งมาบ้านก็ไม่ค่อยอยากให้ใครแบบว่า มามามาจับเท่าไหร่กลัวกลัวมันจะหายนะครับ
อ๋อครับผม
เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากของสะสม ของสะสมเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับวันพีซมากกว่าจะเป็นการ์ตูนซะมากกว่ามังงะซะมากกว่านะครับ ก็อนาคตนะอาจจะได้เห็น figure มากกว่านี้ก็ได้นะครับก็เล็กๆน้อยๆนี่เป็นโซนโซนที่เป็นของสะสมของผมนะครับ เนี่ยมาดูก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ เนี่ยอันนี้ ยังยังอ่านไม่จบเลย ยัง <laughs> อ่านไม่จบเลย เคยเอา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 ไปเขากล้องน่าจะเห็นใช่ไหมตอนที่ไปถ่ายงานแล้วพี่ก็เอาพกสองเล่มนี้ไปด้วย
ครับ
ระหว่างที่รอเราอะรอเรา cast งานแล้วพี่ก็พกไปแต่กูก็ไม่เคยอ่านเลย คือพกไปทีไรแม่งไม่เคยอ่านเลย แกะแล้วด้วยนะไม่เคยอ่านอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับของสะสมของกระผมเองนะครับไม่ได้มีอะไร มากมายจริงๆแล้วจะมีอ๋อจริงๆแล้วมีมีก่อนหน้านี้อีกเดี๋ยวขึ้นภาพให้ แต่ที่ มันไม่อยู่แล้วเพราะว่าขายแดก ร้อนเงิน ครับก็เสียดายเหมือนกันครับมีทั้งการ์ตูน Death Note เซตครบบอกครบครบเลย แล้วก็เรื่องต้องรอดนะครับแล้วก็เรื่อง I am a Hero นะครับที่เป็นผู้ชายใส่แว่นถือปืนที่ยิงซอมบี้ครับการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีครบเซตเลยแต่ อย่างที่บอกขายแดก นะครับโอเคเขาก็มีอะไรอีกไหมล่ะของสะสมพี่ก็มีเท่านี้แหละไม่ได้เยอะมากนะครับ
ผมนี่ก็เป็น ของสะสมของ
กับผมเอง
พี่โอ๊ต
เล็กๆน้อยๆแล้วกันจะไม่เท่าของคนอื่นผมผมว่าผมเชื่อว่าบ้านอื่นนะเขาคงสะสมที่เยอะกว่าผมอีกก็โอเคประมาณนี้ครับมีอะไรจะถามอีกไหมจริงๆมันก็มีโซนอื่นด้วยแต่เราไม่ได้ถ่ายนะอย่างเช่นแบบหนังสือการ์ตูนนิยายวันพีซที่เป็น rare item ต่างๆเราอ่ะนั่นเดี๋ยวกล้องรอตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ก็ได้ นี่ครับก็เป็นนิยายอ่าวันพีซฟิล์มโกนะครับ หรือต้นกำเนิดของผู้เขียนวันพีซ นะครับกว่าจะมาเป็นวันพีซเป็นเรื่องอะไรมาบ้างนะครับก็มี rare item เหมือนกันครับ วันพีซ อันนี้เป็นฟิล์มโกฉบับแบบว่า demo แบบว่าเนี่ยว่าเขาวาดอะไรไว้บ้างมีหมดเลยไม่ขายครับยังไง นิยายต่างๆ เพื่อสร้างสุดยอดกับทีมธุรกิจวันพีชเรียนรู้จากวันพีชสร้างธุรกิจมีหมด นะครับ ไทม์ไลน์ของลูฟี่ ว่าภายในอ่าสองปีนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็เป็นนิยาย มีหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ของสะสมของผมส่วนใหญ่จะเป็นวันพีชนะครับเป็นการ์ตูนที่ชื่นชอบนะ
ครับผมรวมๆนี่ก็เป็นของสะสมของพี่โอ๊ตนะครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
มีเพียงเท่านี้สั้นๆไม่มีอะไรมาก
มีเพียงเท่านี้ ครับแล้วค่อยไปดูของคนอื่นๆแล้วกันในทีมว่ามีใคร
สะสมอะไรบ้างนะครับโอเค
ครับ
ก็จบเพียงเท่านี้นะ อ่ะพิธีกรทำหน้าที่แทน
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Meaningful Band นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ของพวกเราเรื่อยๆครับผม บ๊ายบาย จริงๆแล้วคือคลิปยังไม่จบหรอกแต่ว่าแบบผมแกล้งปิดไปก่อนเพราะว่าอ่ะตอนนี้ทาง พี่โอ๊ตเขาไปเข้าห้องน้ำนะครับผมก็อยากจะแบบเอาคืนนิดหน่อยจากคลิปก่อนนู้นที่เขาร่วมมือกับเอตันขโมย figure ผมแล้วเอาโหวิ่งกันไปถึงหน้าหมู่บ้านผมก็วิ่งตามแทบไม่ทัน
มั่วแล้วไม่มีหรอก ไหนไม่มี
ก็สักเล่มแล้วกันไม่รู้หรอก เล่มหนึ่งเลย